สวัสดียามเช้าค่ะท่านผู้ชมนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปดอกกุหลาบนะคะ อยู่ที่หลังบ้านนะคะ เป็นคนที่รักกุหลาบมากๆ รักดอกไม้ทุกชนิดนะคะ วันนี้ก็เจ้าของคลิปไม่ได้ไปเที่ยวไหนค่ะ ดูดอกตูมสิคะ ดอกตูมน้องก็น่ารักนะคะ ดอกตูม คนจิตใจสวยงามเห็นอะไรก็สวยไปหมด เห็นอะไรก็น่ารักไปหมด ตั้งแต่น้องแพะน้องวัว อะไรที่เป็นลูกๆนี่ดูน่ารักหมดนะคะ ก็ไม่ได้เที่ยวไหนนะคะ อยู่บ้านเช้าๆดื่มกาแฟแล้วก็คิดถึงท่านผู้ชมนะคะ ก็เลยทำคลิปออกมาทักทาย ขอให้ทุกท่านนะคะ เดินทางใช้ถนนต่างๆ ก็ระมัดระวังนะคะ เรื่องอุบัติเหตุนะคะ ขับรถใจเย็นๆ อย่าใจร้อนนะคะ ใกล้ปีใหม่คัดเลือกความสุขให้ตัวเองนะคะ ชอบฟังเพลงแบบไหนก็เราก็เปิดเพลงอย่างนั้น ชอบดนตรีแบบไหนก็เปิดเพลงอย่างนั้น ชอบรับประทานอะไรเราก็หามาทานนะคะ อยู่ในบ้านก็ได้กับครอบครัวหรือเลือกสถานที่ที่จะไปเที่ยวตรงไหนก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขจริงๆนะคะ แล้วก็ให้โชคดีถูกลอตเตอรี่ด้วยนะคะ หมดหนี้หมดสิน ความสุขคนเรานะคะ ต้องตักตวงวันละเล็กวันละน้อยนะคะ เราสร้างเองความสุขนะคะ อย่ารอให้ผู้อื่นสร้างง่าย อย่ารอให้ผู้อื่นสร้างให้ เราต้องยกระดับตัวเอง อย่ารอให้ชาวบ้านมายกระดับเรานะคะ ระดับความสุขนะคะ เราต้องจัดแต่งเอง ตั้งแต่เสื้อผ้าอาภรณ์ การสะสมเก็บเงินเอาไว้ในอนาคตทรัพย์สินต่างๆ ก็สะสมเอาไว้ให้ลูกให้เต้านะคะ ความปรารถนาดีต่างๆ แบ่งปัน อุ๊ย ได้ยินเสียงนกอะค่ะ เกาะที่ต้นขนุนเยอะแยะเลยค่ะ ไม่ทราบว่านกอะไร ปลูกมะละกอก็ไม่ได้รับประทานนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าพวกนกพวกกระรอกก็จะมาแย่งกินมะละกอสุกหมดเลยนะคะ 5-6 ลูกนี่ พวกนกพวกกระรอกนี่กระแตนี่เขาแย่งกินหมดนะคะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราปลูกแค่ต้นเดียว เมื่อนกเมื่อกามาเจาะกินก็ถือว่านกกามีความสุข เจ้าของคลิปก็มีความสุขด้วยค่ะ อยากจะพูดอะไรให้เยอะๆ แต่ก็กลัวท่านผู้ฟังจะเบื่อนะคะ เป็นคนที่เกรงใจคนนะคะ มีผู้เฒ่าผู้แก่แนะนำว่าการเกรงใจคนมากเกินไปก็จะทำให้เรามีความทุกข์ได้เหมือนกันนะคะ วันนี้ไม่มีน้ำค้างเลยนะคะ แปลกมากตื่นเช้าขึ้นมาตามใบไม้ไม่มีน้ำค้าง อากาศแห้งๆ มีลมหนาวนิดๆนะคะ เช้านี้ก็จะไปร้านตัดผ้าตัดเสื้อเอาไว้ก็เอาไว้ใส่ปีใหม่ตักบาตร ก็คงจะ ได้ทำบุญทุกๆโอกาสนะคะ ในเมื่อเรามีมือเท้ายังดีอยู่ขับรถได้อยู่สะสมมาไว้ บุญมีจริงเราก็ต้องเชื่อตัวกรรมตัวเวรก็มีจริงนะคะ นกค่ะนกนกเหวี่ยงกล้องถ่ายดูซิเห็นไหมคะ เห็นไหมคะนก โอ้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 ไม่กล้าเข้าใกล้นะคะกลัวเขาบินหนี เขาเกาะอยู่ที่ต้นมงเคลนะคะอ้าวบินไปแล้ว นะคะ ต้นมงเคลเป็นดอกสีม่วงนะคะ ชอบ นะคะ พูดถึงไหนแล้ว พูดเรื่องบุญนะคะ บุญนี่เราสะสมตักบาตรก็ดีให้สิ่งของผู้อื่นนะคะ ก็ดีให้สิ่งของกับผู้ที่ยากไร้นะคะ ดีที่สุดเพราะเขาได้รับประทานจริง ไม่ทิ้งไม่ขว้าง แต่ถ้าเราให้ผู้ที่เขาอุดมสมบูรณ์แล้ว สิ่งที่เราให้เขาก็อาจจะไม่ชอบ เขาก็อาจจะโยนทิ้งนะคะ รับเพียงมารยาทแล้วเขาก็ รับตาเราเขาก็อาจจะโยนทิ้งได้ เพราะเขาไม่ชอบ เพราะฉะนั้นการที่เราจะมีน้ำใจให้ของขวัญให้ของกินของใช้ให้กับผู้ที่ยากไร้ผู้ที่เขาลำบากมากกว่าเรา ดีที่สุดก็คือให้ปัจจัยเขาจะได้เลือกหาเลือกซื้อสิ่งที่เขาจำเป็นต้องใช้นะคะ การเดินทางนะคะ ผู้ที่จะเดินทางกลับบ้าน ระวังอุบัติเหตุบนท้องถนนมอเตอร์ไซค์นะคะ ต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะคะ ผู้ที่ขับรถยนต์ก็ให้ มีสติในการขับนะคะ อย่าฟังเพลงเพลินหรือพูดคุยเพลินเกินไป มันจะทำให้เกิดอุบัติเหตุตามโค้งต่างๆ แหกโค้งได้นะคะ แล้วชีวิตก็จะ มีร่างกายเป็นพิการไม่ได้ทำงาน ไม่ได้เลี้ยงดูตัวเอง เสียโฉมต่างๆ หรือไม่ก็สิ้นชีวิตเลย ทีนี้รอเกิดใหม่ได้หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะคะ เป็นห่วงเป็นใยทุกท่านนะคะ ทุกๆทุกๆคำพูดพูดจากใจ ทุกๆคำพูดพูดด้วยความ รักเพื่อนมนุษย์ที่มีนิสัยดีๆนะคะ ส่วนเพื่อนที่ไม่เรียกว่าเพื่อนมนุษย์ที่นิสัยไม่ดี เราก็ขอตัดขาดไม่ขอเข้ากลุ่มด้วย ขอให้ทุกท่านที่เป็นมนุษย์ที่ดีมีแต่ความสุขนะลมพัดเนี่ยกิ่งกุหลาบก็จะไหวไปไหวมา มองไม่เบื่อหรอกค่ะ จะพูดได้5 นาทีแล้วก็น่าจะพอเพียงนะคะ เพื่อนๆ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับฟัง